สวัสดีจ้ามื้อนี้ยายสิพาเบิ่งเขาเฮ็ดคอก คอกกระต่ายจ้ะเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดที่ให้กระต่ายอาศัยอ่ากระต่ายอาศัยอยู่เฮ็ดง่ายง่ายเด้อจ้ะเด้อมีเสา อั่น เสาน้อยน้อยสี่เสาอ่าเฮ็ดแบบขนาดประหยัดสี่เสาแล้วก็เอามุง อั่น เอาไม้ยูคามาเฮ็ดเด้อจ้ะไม้ยูคาเอาไผ่หญ้าเอาไผ่หญ้ามามุงเฮ็ดเองจ้ะประหยัดต้นทุนเฮ็ดคอกไก่ก็เฮ็ดจั่งซี้ก็ได้จ้ะคอกไก่คอกให้ไก่อาศัยหนูอันนี้เฮ็ดให้กระต่ายกับหนูจ้ะห่าฝนตกฝนลงพอได้มันมันซนเลี้ยงแบบปล่อยแต่ว่าหม้องนี้ให้ให้หม้องพักให้อาหารเขาเอิ้นคอกแล้วก็สิปล่อยมันตามธรรมชาติแบบนี้ล่ะจ้ะเพราะเดี๋ยวนี้มัน อั่นยามมื้อแลง
เรื่อยมาหน่อย
แดดอ่อนอ่อนมีแพะมีแกะ
เรื่อยเรื่อยนู่นนู่นข้างหลังก็เยี่ยวดิเออ
โอ้ยเฮ็ดเอาเองเอาเอาเฮ็ดเอาเอง <laughs> อาเอาทีนี้ก็สิเลี้ยงปล่อยเอาหญ้าให้มันกินไปแล้วมันแต่ว่า อั่นกระต่ายมันชอบกินหัวอาหารนะมีหัวอาหารก็เอาหัวอาหารให้กินจ้ะเดี๋ยวยายพาไปเบิ่งกินหัวอาหารกินผักกาดอ่ายายก็เลี้ยงแพะน้อยก็ร้องแพะน้อยก็อยากเล่นนำตั่วเออแพะน้อยก็อยากเล่นนำครับครับครับอันไหนโอ้ครับครับแฮ่แฮ่ครับแพะหิวนมดูสิเอาซุมนี้ล่ะย้ายไปใส่เฮ็ดบ้านใหม่ให้เพิ่นอยู่อ่ามันจะได้ไม่แออัดนั่น ตัวเล็กๆก็มีนะคะนั่น ตัวเล็กๆอันนั้นวะ คันเอาไว้ในนี้มันแออัดเฮาต้องเอาไปมันที่บริเวณกว้าง เฮ็ดที่ใหม่ให้เพิ่นอยู่ นี่ขยายพันธุ์ได้เร็ว ขยายพันธุ์ได้เร็วมาก นั่นนั่นนั่นบ่ นั่นนั่น เจ้า เจ้ากระต่าย เห็นบ่ <coughs> กระต่ายเต้นออกเต้นเข้า สิย้ายไปอยู่หม้องใหม่ละจ้า นี่ หนูแคดดี้เห็นบ่ออกลูก ออกครั้งละสองตัวจ้ะ ครั้งละสองตัว เลี้ยงไว้ดูเล่นจ้า เห็นบ่ ลูกเพิ่นออกมาสิเนี่ยแล่นเลยได้จ้ะนั่นน่ะ ออกมาเช้าจ้ะเห็นบ่น้ำก้นแม่เห็นบ่ตัวเล็กๆเห็นบ่นั่นน่ะ ตัวเล็กๆเห็นบ่ดำออกสองตัวมาเช้านี่ตัวตัวนี้กับตัวพุ่นพุ่น พูนอยู่ติดติดขอบนะจ้ะเด้อ เลี้ยงง่ายตัวไว สร้างบ้านให้เขาอยู่